พญานาคสีน้ำตาลทองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ท่านจะ เด่นเรื่องอะไรใครเคยเห็นใครเคยฝันบ้างเม้นกันมาหน่อยนะคะพญานาคสีน้ำตาลทองเนี่ยนะคะอย่างจะเป็นญาณบารมีองค์อารักขาขององค์พ่อดำแสนอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลที่พี่มิ้นได้รับข้อมูลจากการแบบเชื่อว่าสื่อสารนะก็เป็นประมาณคือพญานาคสีน้ำตาลทองถ้าเป็นองค์ตรงเนี้ยนะคะและก็คิดว่าพอน้อมใจไป น้อมใจไปเฮ้ยลองแบบยังไงอะเชื่อมไปดิว่าพญานาคสีน้ำตาลทองจะเป็นประมาณนี้เหมือนกันไหมเป็นนะคะเป็นหลายๆองค์เนี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะที่แบบรู้สึกว่าเราเห็นในนิมิตอะนะคะก็จะมีความเป็นคือสิ่งที่เด่นที่สุดเลยคือการเป็นห่วงพวกกูนะคะคือใครอย่ามายุ่งกับพวกกูคือท่านจะเป็นพรรคเป็นพวกจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ บางทีแล้วก็ไม่สนถูกผิดด้วยแต่ว่าท่านเข้าข้างไงนะคะแต่ว่าอย่างเนี้ยนะพระองค์พ่อดำแสนท่านก็จะเป็นผู้มีเมตตานะท่านก็จะคอยบอกกำชับบริวารท่านไว้ว่าอย่าเข้าข้างคนผิดแม้จะเป็นพวกเป็นพรรคเป็นพวกของเราก็ตามแต่อะไรเงี้ยนะคะท่านก็แบบจะสอนท่านด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าองค์พ่อดำแสนท่านก็เป็นราชาของแบบพญานาคที่เป็นนักรบอะไรเงี้ยใช่ไหมท่านก็บอกว่าอย่าเข้าข้างคนผิดอย่าเข้าข้างนะอะไรเงี้ยต้องสอนถ้าเกิดเรารักลูกในทางที่ถูกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราถูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่านแบบจะแบบฮึดฮัดขึ้นมาทันทีเลยองค์พ่อดำแสนก็สอนท่านอีกสอนเราด้วยเนี่ยแหละว่าอย่าชวนกันทำผิดถึงแม้ว่าเราจะถูกแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกรังแกอย่างเงี้ยต้องให้กำลังใจกันพอสมมติเนาะเราถูกกระทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำยังไงเอ้ยช่วยกันให้ปฏิบัติธรรมดีมาดลจิตดลใจให้ช่วยกันอดทนนะท่านก็อดทนเราก็อดทนอะไรเงี้ยจะได้ผ่านมันไปได้นะคะแล้วก็ หาทรัพย์มาสินะเดี๋ยวได้ทรัพย์ก็กระชุ่มกระชวยนะคะโดนด่าไม่เป็นไรโดนกระทำไม่เป็นไรแต่ได้ตังค์มาเงี้ยโอเคคุ้มละนะคะลูกหายละอย่างเงี้ยเป็นต้นนะท่านก็จะช่วยอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในฐานะที่ท่านก็รักเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นพรรคเป็นพวกของท่านค่ะ